อ้าว สวย ครับ คือ
มีไซส์
มันคือไดโนเสาร์ครับ <laughs> นี่มันคือไดโนเสาร์ครับ ตัวนี้ ไดโนเสาร์ชัดๆ นี่มีเทียบไซส์ครับ ดูครับ ดูกับขวดน้ำ โอ้ย ใหญ่อะ ใหญ่อะ ใหญ่
ประมาณโล 6
เกือบ 2 อะเนาะ
เกือบ 2
โอ้โห สุดยอดครับทีนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ลุงพักน้าดนคนลุ่มน้ำนะครับ วันนี้ลุงพักมาอยู่ที่บ้านที่เชียงแสนนะ เชียงราย น้าดนอยู่ที่น่านนะ ไม่ได้มาด้วย วันนี้ลุงพักมาหว่านแห แต่เป็นหว่านแหหลุมนะ คือเพื่อนนะมันทำหลุมไว้ที่จะไปหว่านนะ แล้วเราจะนั่งแพไปที่ทะเลสาบเชียงแสนนะครับ โอ้โห โคตรตื่นเต้นวันนี้ ปกติจะได้ปลาบุงปลาบู่อะไรพวกนี้ วันนี้ดูครับว่าจะได้ไหม
ลองเช็คดู
ไง <laughs> โอเค พร้อมนะครับ
เช็ค ไม่นะ
นี่ครับที่วิถีชีวิตคนลุ่มน้ำเรา แต่วันนี้เสี่ยงมากนะ ทั้งกล้องทั้งอะไร <laughs> ทั้งมือถือทั้งอะไรครับ เสี่ยงมาก เสี่ยงมาก แต่ก็ต้องทำครับ <laughs> มื้อนี้เขาอย่าง ใส่ๆ ผมใส่มองผมนะ ครับ เข้าไม้ครับ ระทึกครับ อ้าว สวย เอาเลยครับ สมอหย่อน
โอ้ ได้มัดนะ
เอ้า
โอเค ลืมไป
ยังไงเนี่ย ไม่ได้มัด แล้วก็ได้งมก่อน ครับ ลงนะครับ ประดาน้ำโดยพรานแอร์ วันนี้ผู้นำทริปเรา มันมีข้อดีอย่างเดียวของ PM 2.5 ก็คือว่าแดดมันไม่ร้อนครับ <laughs> นี่มันบ่ายโมงนะครับเนี่ยดูไม่มีแดดเลยครับ แต่ปอดนี่ นี่ดูความลึกของน้ำครับลงนะครับ ยังไง
จะไปจกสักอย่าง สิบเซน สงสัยจะเงียบ
อ้าว <laughs> ไม่ลึกๆเลยลัดเลยกะ
มาดู
ย่างไปก่อนเนาะ นี่ครับถ้าเอาใกล้ๆไปมันขึ้นมามันชน
เงียบเลย ดึงนี่ดึงเห็นได้ป่ะ
ปากนี้ไม่เจอนะเพราะว่า เพิ่งมาหว่านเมื่อตอนไหน2 วันที่แล้ว ปลามันยังไม่ทันเข้ามั้ง ใช่ไหมน่ะ ใช่ดินมั้ย อ๋อ ไม่น่ามีครับวันนี้ตอนนี้ ปักแรก นั่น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 อุ้ย โอ้ย โอ้ อยู่ไหมขาวๆเมื่อกี้เห็นนะอะไรอ่ะอ๋อปลา โอ้นี่ครับ
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับใหญ่ๆครับ จับนะ ไกลๆเลย
มีไซส์มีไซส์
ไม่เจอเมื่อกี้ตรงนี้
ผมไม่เจอเลย
คือ
มีไซส์
มันคือไดโนเสาร์ครับ ไซส์
ลงเลย
โลนะ
ประมาณนั้น
ไก่ครับไก่ไป เห็นตัวอยู่เห็นตัวอยู่
มีตัวมีตัว
มีตัวนะครับมีตัวนะครับ
ออกมาแล้วหนึ่งตัว หายากเลย ยางนี้ตรง เอาขึ้นไหนเริ่มที่
ครับเทคนิค <laughs> เอายางรัดไว้ครับเวลาเจอตัว มันจะได้ไม่หลุดออกไปได้
เดี๋ยวก่อน
แอร์ยันมาเป็นนะก็แบบเอาไปใกล้ๆอันชอบแล้ว
อยู่ประมาณแถวๆนี้แหละ
จะได้หายใจได้มาขึ้นพักก่อน ฮึบไปแล้วครับปากนี้นะลุ้น นี่ครับ เห็นขาไวๆมันก็ลึกอยู่นะ <laughs> อย่างนี้น่าใช่ครับชนละชนละ ขึ้นมาต้องมือขึ้นมาด้วยนะครับไม่งั้นหัว โผล่
นี่ไหนตัวกัน
หลายตัวเลยกะ
มีสองเฮ้ย
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว ได้ลุ้นแล้วครับ ครับตามครับ คุณพักก็เพิ่งมาครั้งที่สองครับตื่นเต้นอยู่เลย ครั้งแล้วได้มายังได้น้อยเดียวครับ เฮ้ย ลงด้วยวะ ครับหมายนี้น่าลุ้นครับ 2-3 ตัวต้องมีครับ มาครับมาลุ้นกัน นั่นเห็นละเห็นละตัวแรก นั่นครับขึ้นมาแล้วครับโอ้นี่นี่นี่
นี่
นี่โอ้ยโอ้ใหญ่นี่ใหญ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 ่
สองตัว
นี่ใหญ่ใหญ่
มีสองตัวแล้ว
สองอ่ะ
โอ้ไม่ผิดหวัง
โอ้นี่ครับดูครับ ดูขนาดของปลา นี่ มันคือไดโนเสาร์ครับตัวนี้ ไดโนเสาร์ชัดๆ โอเคครับสองแต้มงามๆ ตัวนี้เล็กหน่อย แต่ตัวนี้ได้ไซส์ครับ ไซส์โล
มัดสั้น
สั้น ดูขนาดครับมันใหญ่ใหญ่จริง ไว้นึ่งฉลองสงกรานต์ใช่ไหม นี่มีเทียบไซส์ครับ ดูครับดูกับขวดน้ำ โอ้ย
กดพีที
ใหญ่อะใหญ่อะใหญ่อะ ครับสามแต้มงามๆครับงามๆไป
สามแต้มสบาย
เริ่มสนุกแล้วเห็นวะ
เอาละครับ <laughs> ฝีมือลุงพัก <laughs> พักพิสูจน์ดู ดูเฮ้ยดูเฮ้ย นี่นะครับ พักเดินต่อไหวเหรอ ไหวขึ้นมา
โอ้ตัวหนักมากเลยเนี่ยตัวนี้ตึกได้เลย
ไม่เห็น
มาครับลุงครับเห็นไอ้บอกเจอตัวอยู่นะ ตัวเดียววะ
ปลา
มาครับมา
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย หมอช้างเหยียบครับตอนนั้น มีอะ ฮึฮึ ฮึฮึฮึดึกดึกอะ ฮึฮึ ฮึฮึเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไง
เฮ้ย โอ้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
นี่ ผมมันอยู่ในยาง ผมมันอยู่ข้างนอก
เผลอๆตัวมันอยู่ข้างนอก <laughs> ไม่ได้อยู่ข้างใน มีหวานโดนเขาเองวะ
บอเขาไปจับในยางเจอ
อ๋อมันอยู่ตรงนอก
แต่มันออก มันออกก่อน พอหวานแหแล้วมันโดนมันออกแล้วมันออกแล้วไง
ดีดเลยเนาะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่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 กว่าทุกตัวเลย <laughs> มันเป็นปลาไดโนเสาร์ครับ
ประมาณโล6
เกือบ2อะเนาะ
เกือบ2
โอ้โห
อุ้ยยา
มันดื้อโอ้ย
โอ้โห
เออ สวยเลย
สองเยี่ยมเลย
นั่น
อยาก
นั่นนั่นนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้ว ตึ๊บ เอาแล้วครับเจอตัวนะครับ
ยากอยู่เลย
พักก่อนพักก่อน
น้ำเข้าไป
น้ำลายอ่ะ แต่เหรอเขาน้ำลายหลุบอ่ะ ครับดูครับ ไอ้บอกมีโดนแล้วนะตัวหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ว่าข้างนอกที่มันพุ่งออกไปมันจะ มีเพิ่มไหม มาแล้วมาแล้วโอ้ย มีไหม มีนะครับ
สองตัว
สองตัวโอ้แต่ ปลานี่ใหญ่นะ เนี่ย หมอตะกัดตัวนี้ใหญ่นะโอ้ย่าง โอ้ยบู ไซไดโนเสาร์ครับตัวนี้ คนละสายกัน
ตัวนี้หนึ่ง
โอ้โหอดใหญ่อ่ะ
นี่ครับ
มา
สี่ของเรา
นี่ครับ ลงบ่ายๆมีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ นี่ จะมีสมาชิกอาวุโส <laughs> เอาละเอาละเอาละลองครับ
แหน่งแฟนี่พอดีเนี่ย
เห็นอยู่ เห็นอยู่ ไว้มันท่าน
มันไปแล้ว
เป็นไงจนไง
จนนะ
เอา
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยเออนะไปเลยไปเลยมัน
ทีมงานบอกว่ามีนะ ไปป่ะ ฮัน
มัดล่ะ
ยังไง
ฮัน
ออกยังเดี๋ยวก็ได้พูด
โอ้ ครับมีครับปากนี้
อ๋อมันลึกเลย มันลึก
หมดอยู่ฮันเลยเหรอ นี่เขาบอกว่าลงไปมัดแล้วนะเมื่อกี้ โอ้ มาแล้วครับ ใสสวยเลย
มีตัววะ มีวะ รู้สึกเหมือนลึกๆ
ฮะ นี่ฮะ เนี่ย ตัวเดียว แต้มหนึ่งแต่ก็โอเคครับ แต้ม
อ้าว หนึ่งแต้มก็ยังดี โอ้โห หั้นน่ะ แวดมันเนี่ย ปัดตั้งมันน่ะ เจ้าชนะนะ ปัดแวดไปแวดมาแวดไปมา อยู่นี่พอ
มองไหน
เนี่ย มุเนี่ย
มันได้ตอดเลย
ใช่
เขามันถ้าคุยอย่างนี้มันสะดุ้ง น้ำมันอยู่ดื้อในยางโอเคอะ
เขาตอดแวดนอกอะ ได้มีโล
โลกว่านะ อย่างเงี้ย
พูดมาได้ก็เข้าบอกกอกมีปลา
นี่
อยู่กลาง
กลาง
อยู่ไหน
เนี่ย ขึ้นไปนี่มา
สาวไปสาวมา หลง
ขึ้นไป
อือ อือ โอ้ย มันคือปลาไดโนเสาร์ โอเค ฮั่นล่ะ ฮั่น เรียบร้อยครับ อันนี้
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวนะ
เอายางลงไปรัดไว้นะ มันจะได้ไม่หลุดครับ
ขึ้นเลย
นี่ อย่างก็เอ็มร้อย
เอ็มร้อย อ๋อ
เอ็มร้อย เลาะไปอีกอะ
อ๋อ ขึ้นไปบนหน่อยอะไร
เนี่ยนะ ลองไปหอบนก่อน
อ๋อ แต่ก็ยังอยู่ข้างในมันอยู่
มาครับ ดูแต้มนี้ นั่นครับ มาแล้วครับ โอ้ ใหญ่อยู่อะ <laughs> ไซโลอะ
ไซโล
โอ้โห
ถ้ามีมันเขา ก็เห็นแตกโคตรเลย
มีไหม ไม่อยู่นะ ตัวเดียวแต่ก็เป็นแต้มนี้ สวยๆ ครับ หนึ่งแต้ม
อีหลอย อีหลอย
ปากนี้เห็นพวกบอกว่ามัดไว้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่ามันมีกี่ตัวครับ ตัวหนึ่ง อู้
หนึ่งตัว
ตัว โอ้ตัวมันเนี่ย
ได้ไซส์
ไซส์มันแบบ <laughs> อือหือ
ไซส์สวยไซส์สวย
สวยอะ
โลหนึ่ง
แดงนะพี่มัน
เนี่ยอุ่นใจถ้าป่ามันได้ไม่ได้ตั้งเพจมันเข้านั่งหนักเขาคุยปุ่นหนีไว้ละป่านึง
ไม่นะหวานนะมาแล้วพี่ เคย งาม ไซส์กำลังดี
อื้อหือมันจะกัดจะกัด สวยๆครับ โอ้ ครับปักนี้ปักสุดท้ายนะ
อย่างนี้
รู้สึกว่าจะเจอหลายตัวเลยนะครับเมื่อกี้ลุงพักลงไปดูมาแล้ว
ได้ล่ะ
แม่นก็
แม่นตัวนั่นก่อน
เดี๋ยวนั้นน่าจะแม่นนะ
มีตัวใหญ่ด้วยนะอันนี้เพ่เพ่เพ่
กอดเขา
น้ำเข้าปากนี่ ปากนี้ครับนั่นครับมาครับหนึ่งครับ ตัวนี้ยังไม่โต
ออกไปแล้ว
พิสูจน์พอกับหัว
โอ้ตัวนี้ก็เกือบออกเลยอ๋อสองแล้วนี่โอ้ โอ้ตัวนั้นโอ
สามคนนะที่มัดไว้
้ หายไปไหนตัว
<laughs>
โอ้โหตัวนี้เอาเรื่อง โอ้
ยังยืดพูดเลย นี่ก็น้อยกว่านี้แต่สอง
ไอ้รุ่นๆนั่น
เออย่างไม่ก็โอเคอยู่
มันอ้วนนี่เนาะมันชอบกินกุ้งอะปลานี้นะ
เอาตัวนี้ออกกันนะ สองตัวนั้น
ตัวนี้จะตาย
ลุ่มได้อยู่อะ
มันได้ปลาจะตาย
ตึ้งนึง
แต่ ใจเห็นมันจะไหล
มันถ้าจะนั่นแน่ถ้ามันยืดพูดก็แห่พูดมันจะพดก็กับมันตึงหูซึกเลยเนี่ย
ครับกลับมาแล้วครับปลารวมวันนี้ มาครับ ไซส์ ดูไซส์ครับ โอ้โห มันคือไดโนเสาร์ <laughs>
นี่มัน มีแรงหนักอยู่กะ
โอ้โหตัวนี้
กระสอบน้อยไปเห็นได้
ใส่เดียวกันหมดเลย
นี่ไง ไงตัวเดียว โอ้ หลอดมองเนาะ
นี่ยังมาผอมไม่เห็นครับ
นี่เลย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 
มันยังมาผอมไม่เห็น เจ้าดูในขนาดหรือเปล่า
นี่ไงอยู่ ผมผอมแล้ว ครับ ทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ตัว สอง สี่ หก แปด 10 11 ตัว
11 ตัวครับ ผลงานวันนี้ สุดๆ ครับ ปลาไดโนเสาร์
น้องไว้ไหน
มันคือปลาไดโนเสาร์ หัวมันเหมือนงูเหลือมเลยเนาะ
ก็ให้หมุนที่นั่นลูก เราก็ดีแล้ว มาบ้าน
สุดยอดครับวันนี้
เลยคุณ เออ มันคืออะไรใส่น้อย
ครับ สรุปวันนี้ผลงานดีนะ ใช้ได้ 11 แต้มใหญ่ๆ ภารกิจของลุงพักสำเร็จนะครับ เยี่ยมเยี่ยม
ใส่โล
ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ คนลุ่มน้ำ วันนี้ไปก่อน ติดตามคลิปหน้า สวัสดีครับ เยี่ยมเลย